สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าเทวดาไม่ตายง่ายๆอดีตบิ๊กข่าวกรองสกิดโรงพยาบาลตำรวจกำลังตกเป็นแพะรับบาป เนื้อหาใจความนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความใน Facebook โดยให้ชื่อว่าศักดิ์ศรีแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย กำลังตกเป็นแพะรับบาป ส่วนจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับโรงพยาบาลตำรวจเอาเมี่ยงของคนอื่นเข้ามาอมไว้ นี่ก็จะครบ1สัปดาห์แล้วนะครับ คนไข้อาการหนักจะตายคาโรงพยาบาลไหมครับเนี่ย คืนคนไข้ให้กับเรือนจำเขารับไปรักษาต่อดีกว่านะครับอย่าให้ศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของโรงพยาบาลเนี่ยเสียหายเลยครับรักษาโรคง่ายๆไม่ยอมหายสักทีหนึ่งเชื่อนะครับเทวดาเนี่ยไม่ตายง่ายๆหรอกครับ